อันนี้ของใคร
อ่ะ เก็บใส่นี่ค่ะเก็บใส่ถุงไว้นะลูก เก็บใส่ถุงไว้เนาะ
เอาไว้
เอาไว้เล่นสงกรานต์ปีหน้าโอเคนะคะ
ไม่ได้กูไม่กลุ่ม
โอเคโอเคเอาไปเล่นบ้านสวนก็ได้เนาะเอาไปเล่นบ้านสวนค่ะเก็บใส่ค่ะ
ให้
จ้า
ไปเอาถุงมาให้
จ้าไปเล่นบ้านสวนค่ะโอเค
แล้วก็
จ้าว่ายน้ำด้วยอย่างนี้เหรอลูกอ๋อโอเคโอเค ยายมีให้แล้วเอาไปเก็บมาเก็บมาใส่อีกค่ะเก็บมา
เอา โนโน
เก็บมาน้องเพชรเก็บช่วยหน่อย อ่ะโอเคโอเคเก็บมาใส่ ไป
เอา
ไม่เอาหรอกลูกไม่เอาหรอกเอามา
พ่อ อยู่ไหน
นี่ของพลอยอยู่นี่ค่ะเก็บใส่เลยเดี๋ยวไปขึ้นรถกันนะเอาไปเล่นบ้านสวนกันนะคะ
ไม่ จะแยกกันถูกไหม
จะเล่นบ้านสวนไหม
ได้น้ำถูกไหม
ที่ทำถุงเหรอ
จ้า มาใส่ลูก เก็บใส่เลยเก็บใส่ให้หมดเลยลูก
เดี๋ยวไปเล่นบ้านสวนนะลูกนะ
ค่ะ
เอา
เอา
มันค่อยมีที่เล่น
จ้า
มันค่อยกว้าง
เอา
ไปเล่นบ้านสวนกันลูก
มาใส่ โอเค
ตาไปทำอะไรที่บ้านสวน
เอามาใส่ลูก ใส่นะคะ ไปเล่นบ้านสวนกันนะคะ ตรงนี้มันจะโดนรถนะอาร์ตกับรถพ่อนะคะ เอามาเก็บเอามาใส่ให้หมดเลยหมดหรือยังคะ
เนี่ย
เหลืออีกอันนึง เอามาค่ะเอามา
ไม่
เอาไปขึ้นรถตาไว้เลยเนาะรถตาอยู่ไหนล่ะ หมดหรือยังคะ
แม่มาเอาเยอะ
มาช่วยถือโอ้
เอาไปนะ
มาช่วยถือ หมดหรือยังนะดูก่อน
อันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่
นี่อะไรคะ
อันนั้นอุปกรณ์
อุปกรณ์การแพทย์
ฝักบัว น้ำ แล้วหนูจะเล่นอะไรที่นี่
นี่ อันนี้ด้วยไหม อันนี้
ที่นี่มีของเล่นไหมล่ะ
นี่
ขอหน่อยขอเล่น ขอเล่นตา
พอเล่นจ้า เอามีคนโทรมารับหน่อย หาย รับไม่ได้ อันนั้นไม่ใส่กล่องนมลูกใส่ เอา
ว้า ว้า
หลงรักคนอื่น เสียตัวยังต้องมาเสียใจ ใส่กล่องไว้ ตาน้องมาแล้ว รองเท้าพวกนี้ก็ใส่ไม่ได้
เอา
มันคับไง อันนี้ใส่ได้ไหมเนี่ย อันนี้หนูใส่ได้ไหม อันนี้ใส่ได้ไหม ใส่ได้ ใส่ดูสิ
ไหน
จ้า หนูใส่ได้อยู่เหรอคะ
มือปาก
หมดถ่านนะ เอาถ่านใหม่มาใส่ อุ้ยไม่มีถ่าน ต้องเอาถ่านมาใส่ก่อน
คนนี้
โอ้ยมือหนีบหนีบมือไม่ใช่มือหนีบ
นี่มันนี่
สาวร้อยเอ็ด ผิดแล้วกับคำว่ารัก
กระต่ายกระตุดกระต่ายกระตุดกระต่ายกระตุด
ใส่ข้างนี้ก่อนลูกใส่ข้างนี้ก่อน ดูว่ามันใส่ได้ไหม
กันทำด้วย
ใส่ได้ไหม เอาขามาตรงๆก่อน เราค่อยไปเล่นอย่างอื่นไม่ได้หรอ เดี๋ยวพึ่งอย่าพึ่ง อึ๊บอ่ะ เอ้า โอ้ยทำไมคือใส่ยากสิ เดี๋ยวแป๊บก่อนเอ้าไปดูสิ จ้า
ว้าย
เอาใส่ได้นี่พ่อโอ้ยคับแล้วนี่
โอ้ย
โอ้ นะ หมา หมู กบ
กุ๊กไก่นี่มันเป็นยังไงกุ๊กไก่
กบ นีโม่ เสือดาว สิงโตอย่างนี้แหละลูก น้องเพชรยังตัดไม่เสร็จเลย <laughs> น้องเพชรทรงผมน้องเพชรพอจริง จ๋าจ๋า โอ้อันนี้กระต่ายลูก กระต่ายมันต้องใส่ถ่านถ่านไม่มีเห็นไหม ถ่านไม่มีถ้ามันมีถ่านมันก็จะเดินก๊อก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 อย่างเงี้ย มันเดินไปหากินหญ้าข้างหน้าเห็นไหม
ผมน้อย เอาหน้าไปโดนอะไร
มันกินหญ้าในสวนน่ะเห็นไหม
ผมสิไม่แม่ผมอยู่ว่าเขาตาสิ
ถ้ามันมีถ่านมันจะไปกินหญ้า ไม่เข้าหรอก็ปัดออกสิพ่อ
โอ้เยอะขนาดนั้น
โอ้ย ก็ตัดแล้วก็ออกไปเนาะก็ทำแค่นี้ก็เสร็จแล้วเนี่ยแค่เนี้ย
เบื่อแล้ว
มันตัดไม่ตรงเลยน้องเพชรอ่ะ พลอยก็โอละโอนิดนึง
ทำไปแล้วทำ
เอ็ม ถ่านหมดแล้ว ถ่านแบตหมด
อ๋อ
มันลึกเปล่า
เกตรงมา
ผมมาปกกุมหน้าผาก อาปากแก้มซบ ก็ดูเขา ที่ทั้งปีที่มาอยู่นา
ตา ดูดิ ตาดู
เสียงเรื่องหึง เรื่องไฟใจมันร้อน
มา
ตึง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 
ใส่หน่อยใส่หน่อย
ดี
ใส่เลย
ไม่แกนอนนั้นไม่
งูไป
ไป
แก
อย่าแกะลูกอย่าแกะใส่ไว้
หน่อย
อย่ามามองด้วยสายตาแบบนั้นนะผม
ใส่ไว้
สายตาแสนแลน
หาวแล้ว
อยู่ในเช้าเด็ก
ตื่นแต่เช้า ไม่แกะออกอีกแล้ว โอ้ นางเห็นไหม แกะเอาอย่างใส่ไห่ว่าไรน้องเพชรแกะถิ่มเบิด
เป็ด ไอทีเป็ด
ขอบคุณค่ะ คุณบุญยพรน่ารักกันวะ คุณเกื้อกูลขอบคุณนะคะ เพชรรัตน์
ได้แดง
ใช่ค่ะ
ได้
จะกลับบ้าน
ผู้บอลมาเร็ว
จะคุณจะเข้ากรุงเทพอะไรลูก
ผู้บอล
โอ้ยมาตรวจใส่ไอ้สวดข่อย อยากอายไปแล้ว
น้ำ
มันมานั่งกับลูกบอลมันตดใส่
เอาไปใช้ของเขาเองดิ
ค่อยใส่ให้แหละ ครับเพื่อน ให้อึออกก่อนค่อยอาบน้ำนอนลูก แม่นบ่จะว่า แม่นแม่นน้องเพชรเป็นคนที่โยนนี่อย่างแม่น
เอา
โอ้ยมาดาวมาแล้วมาแล้วกระต่ายมาแล้วกระต่ายมาแล้ว เอา กระต่ายมาแล้ว
เห็นไหม
ไป
ลุงไม่ได้ไปไหนลุงเอาของเฉย
ไปพะนะ จะว่าจับกุญแจเขา เสียงเรียกยายแต่นะจ๊ะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นลุงมาเอาของเฉยๆ เออลุงของเฉย
คือสีมอนแท้ยายโอ้ยเมื่อคืนนี่มุกข่อยว่าได้ไรให้เบิ่งซื้อได้ห้างเทียอันเขาอันเล่นน้ำกันสองคนนี่
เอาปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
ให้ว่าได้หัวน้ำมันเลยบ่มีไง โอ้ยผู้สาวเนี่ยโอ้ยมึงเกี่ยวกับผู้สาวเนี่ยคุณ นะ โหเป็นสาวแล้วค่ะ พรุ่งนี้หนูจะเป็นสาวบอกข่าวให้รู้ทั่วกันตึ๊ดตึ๊ด โอ้ยจะเป็นหลายทา
ไปกอดรอรถเขามันกับเปื่อนตัวเสียตัว
บุญบุญหน่อยบุญ
บุญบุญบุญหน่อยอ่ะบุญ
บุญ
บุญหน่อยอะไรลูก บุญหน่อย ขอบคุณค่ะ
นี่ขี่รถเหรอขี่รถน้าอาร์ตเหรอ
ให้เพื่อน
ไปเอากุญแจมาไปอาร์ตเอากุญแจไปไหนไป
แต่เศร้ามานี่คนละ3 แผ่นล่ะ
เอาคนละคันเลยไป
นี่อากาศบดมันสีเหี่ยว
สองคันเลยไป
คนละ3กับ6ล่ะ พูดอ่ะ อุดมสมบูรณ์กินกินแล้วก็เงี้ยวเงี้ยวแล้วก็กิน มันสิว่าใหญ่ได้จังไหนเบิ่งน้องพลอยเขาปักกิบให้อยู่เด้แต่ว่า
ยิงบันพุ่น เอาจะโจกเข้าไป
<laughs> ยายมือดำไหม มาให้ยายดูสิ ว้ายมือดำ